สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษารักสามเศร้ากับจิตวิทยานะคะ ในเรื่องของแฟนเก่ากับรักสามเศร้า ทั้งใช้ไพ่ยิปซีแล้วก็จิตวิทยาในการให้คำปรึกษา ใครที่มีปัญหาแฟนนอกใจนะคะ อันนี้แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดอาจารย์อันนี้นะบาร์บี้ชิสานะคะเอ่อหรือช่องทางการติดต่อต่างๆนะคะ แนะนำให้แอดไลน์เพราะว่าถ้าทางเพจยังไงก็ต้องแอดไลน์ไปอยู่ดีนะเอ่อเข้ามาดูรีวิวกันได้ที่ชุมชนนะ ใครที่แฟนนอกใจ นะคะ โดนโดนแฟนทิ้งหรือว่าตอนนี้รู้สึกว่าแฟนเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย แนะนำให้มาปรึกษาเร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียแฟนไปก็ได้นะคะ หรือแฟนเก่านะคะ อยากได้แฟนเก่ากลับมานะ แนะนำให้รีบมาปรึกษานะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีคนใหม่ไปแล้วก็ได้นะ หรือถ้าเขามีคนใหม่อยากรู้ว่าเขาจะเลิกกันเมื่อไหร่ หรือว่า เขาจะกลับมาไหมควรรอดีไหมควรทำยังไงดี แอดไลน์มานะคะ หรือใครที่เป็นบุคคลที่สามนะคะ รู้สึกว่ารอมานานแล้วจะโดนหลอกหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่อยากเป็นคนโง่ ไม่อยากโดนหลอกนะคะ อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาจะทำในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า หรือเขาแค่มาขายฝันเรานะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ไลน์แอดบาบิชิสา แต่อาจารย์บอกเลยนะคะว่าถามได้ทุกเรื่องนะ เพียงแต่อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญสองเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้บอกเลยต้องผ่านมืออาจารย์ทุกคน อาจารย์อยู่ตรงนี้มาหกปีแล้วนะคะเอ่อประมาณหมื่นกว่าเคสแล้วเนี่ยเข้าปีที่หกนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อาจารย์ขออนุญาต โอ้ยวันนี้มันเป็นเอ่อไพ่ Pick A Pick A Deck Pick A Card เนาะ โอเค กองที่หนึ่ง นี่ยังไม่ได้คิดหัวข้อเลยนะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ เมื่อเขาส่องโซเชียลมีเดียของคุณ Facebook ไลน์ Instagram เขารู้สึกอย่างไร เมื่อเขาส่องโซเชียลมีเดียของคุณ เขารู้สึกอย่างไร เออ อาจารย์ลืมแนะนำของนะ กองที่หนึ่งนะ คือน้ำมันเสน่ห์นะคะ น้ำมันเสน่ห์ไม่ใช่น้ำมันผีพราย ไม่ใช่การเล่นของนะ เป็นพุทธคุณเป็นของอาจารย์เอง ช่วยในการ manifestation manifestation หมายถึงอะไร การขอพรให้สิ่งสิ่งนั้นเป็นจริง ใครที่อยากให้พรสิ่งที่เราต้องการเป็นจริงเร็วที่สุด ให้ใช้น้ำมันของอาจารย์รับรองปังแน่นอน ถ้าใครที่แบบแอบชอบใครอยู่นะคะ หรือว่า แฟนเก่าอยากได้แฟนเก่ากลับมานะคะ หรือจะขอพรคู่การงานการเงินขออะไรสิ่งนั้นเป็นจริงเร็วที่สุด ให้ใช้น้ำมันเสน่ห์ของอาจารย์ เอ่อ ถ้าใครที่ไม่รู้อยากจะบูชาอะไรสิ่งแรกอาจารย์แนะนำน้ำมันเนาะ ต่อมานะคะ ต่อมากองที่สองเป็นลิปสีผึ้ง อาจารย์แนะนำให้ใช้คู่กับน้ำมันเสน่ห์เพราะว่าอะไร เป็นลิปที่ช่วยในเรื่องของคำพูดนะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ อย่างที่อาจารย์พูดอะไรสิ่งไหนเป็นจริงหมดเลยนะคะ อยากให้คนฟังเราอ่ะบางคนอ่ะ เอ่อ หลายคนที่เป็นลูกศิษย์ที่มาขอคำปรึกษา สอนลูกแล้วลูกไม่ฟังเลย บอกสามีบอกแฟน แฟนก็ไม่เคยจะเชื่อนะคะ ใช้ในสิ่งนี้ได้เหมือนกันนะ หรือว่าการติดต่อเขาเนี่ยทำให้เราดูแบบดูมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนะคะ ใครพูดไม่เก่งอ่ะแนะนำเลยนะ อาจารย์พูดเก่งมากบอกเลย <laughs> นะคะ แนะนำให้ใช้คู่กันนะ เพียต่อมานะคะ เป็นไอเทมใหม่ก็คือณหน้าทองของเราต้องมีนะ ของมันต้องมีทุกคนก่อนออกจากบ้านนะคะ จะมีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม ใครรักใครชอบ เจ้านายเอ็นดู ลูกน้องเอ็นดู ใครเห็นใครก็แบบ หลงรักอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของใครที่อยากประสบความสำเร็จแล้วมีคู่แข่งอะนะคะ บอกเลยให้ใช้ณไปเลย เพื่อที่เราจะได้แบบเป็น number one เป็นอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางความรัก หรือว่าคู่แข่งในเรื่องการประสบความสำเร็จการงานการเงินนะคะ เหมือนลงแป้ง เหมือนลงหน้าหน้าทองทุกๆวันเนาะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะ แป้งทำไมผู้ชายจะใช้ไม่ได้เนาะ ต่อมานะคะ เพนดูลัมจะช่วยพกพานะคะ เสริมมงคลการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ มันมีหลายสีนะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครอยากจะบูชาด้านไหน ที่สำคัญนะคะ น้องอะทำอย่างเงี้ย แขว่ง แขว่งดูดวงได้นะคะ แขว่งดูดวงได้ด้วยคำถาม yes or no นะ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์พกไปเนี่ยคือปังมากนะคะ บอกเลย อ่ะ ตอนนี้มีโปรสองแถมหนึ่งนะ ยังไม่ปิดนะคะ ว่าจะปิดน่าจะก่อนวันเกิด แล้วก็เดี๋ยวจะอัพราคาทุกอย่างก่อนวันเกิดนะ อันนี้เป็นโปรส่งท้ายนะคะ ส่งท้ายการ ปรับราคาของอาจารย์นะ แต่บอกเลยว่าโปรใหม่ก็เลิศก็ปังเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์หาอาจารย์นะ มาเริ่มกันเลยจ้าที่รัก กองแรกนะคะ น้ำมันเสน่ห์ น้ำมันสใจ กองที่หนึ่ง เขาเห็นโซเชียลมีเดียของเราเขารู้สึกยังไงคะ ขอพลังงานไพ่หน่อย เขาคิดยังไงกับโซเชียลมีเดียของคุณ ไพ่ ห้าไม้เท้า ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ The Star อุ๊ย เขาส่องคุณ เขาส่องคุณตลอดนะ คนคนเนี้ย The Devil อือหือ Hangman Justice คนคนนี้เขาส่องคุณตลอด บี้ว่านะคะ ถ้ากองนี้ตรงนะ นางน่าจะเป็นคนมีแฟนแล้ว อืม อาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว มีเมียแล้ว มีผัวแล้ว อุ๊ย พูดแรงอะ มีสามีมีภรรยาแล้ว หรือมีแฟนแล้ว แล้วแบบ แอบเมียมาส่อง แอบแฟนมาส่อง แบบ ส่องเหรอ ส่อง ส่องแล้ว บี้ว่าคนคนนี้เคยสร้างวีรกรรมกับคุณแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดกองนี้ตรงนะ คำใบ้เนี่ย คำใบ้นะ ถ้ากองนี้ตรงนะ บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ย เคยสร้างวีรกรรมไว้ค่ะ กับคุณ วีรกรรมอะไรหรอ วีรกรรมที่เขาน่ะ เคยอาจจะ เขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ยุ่งกับคุณ หรือเขาอาจจะเคยนอกใจนะคะ คือแบบเขา เขามีคุณเป็นแฟนอะ แล้วเขาก็นอกใจคุณอะไรอย่างเงี้ย นะ นั่นแหละ คือวีรกรรม แล้วบาร์บี้คิดว่า ตัวเขาเองอะ เหมือนเขาคิดถึงคุณ เขาก็มาส่องคุณอยู่บ่อยครั้ง แต่ความสัมพันธ์มันเป็นสองทางเนี่ย แสดงว่าเขาอะ น่าจะ balance คุณเอาไว้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ เคย balance เอาไว้ เคยมีคุณอยู่ และเขาก็อาจจะต้องเลือกความถูกต้องนะคะ เขารู้สึกยังไง เสียดายค่ะ นี่ กองนี้ต้องเป็นคนที่เคยสร้างวีรกรรม เคยนอกใจ เคยทำ เคยโกหก เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ เสียดาย คือนางอ่ะ จะบอกเลยว่า เสียดายที่ไม่เลือกคุณนะ เออ แต่เขาก็ไม่ ไม่ทำอะไรนะ อย่างที่บอกว่าเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้ว เขาเสียดายค่ะ บอกเลยว่ากองนี้เขาส่องแล้วเขาทำไม เขาเสียดายที่เขาไม่เลือกคุณ อ๋อ เอาแซ่ เอาแซ่ อืม เอาแซ่ เขา คนคนนี้บอกเลยนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆนะ เขายังไม่ลืมคุณอ่ะ เขายังเอาคุณแบบออกจาก เขายังไม่ move on จากคุณอ่ะ เออ ง่ายๆนะคะ ทำไมเขาถึงเสียดาย เอามาดูสิ ฉันสวยขึ้นหรอ ฉันหล่อหรอ ฉันหำยาวขึ้นหรอ <laughs> หำยาวคืออะไร ฉันเป็นผู้หญิง ฉันจะหำยาวได้ไง <laughs> คิดแล้วแบบอุบาทมาก โอ้ย คุณเป็น The Sun น่ะ คุณดูสดใสอ่ะ คุณดูเป็นพลังงานที่แบบ alert สดใส ดูชีวิตดี ดูแบบอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา ดูแบบว่า แบบไม่แคร์ ดูแบบฉันเฉิดฉายในสายลม ฉันเต้น TikTok ฉันเที่ยว ฉันหล่อขึ้น ฉันสวยขึ้น ฉันแบบอารมณ์แบบ no สนค่ะ sis แบบชีวิตฉันดีขึ้นหลังจากที่ไม่มีมึง อะไรอย่างเงี้ย แบบ เก็ตใช่ปะ แล้วเขาก็มาส่อง เขาก็แบบว่า เออ แบบ เข้าใจปะ เห็นแล้วแบบ แหม มีความสุขเลยนะ อย่างเงี้ย <laughs> มีไม่รู้ว่าจริงๆชีวิตของคุณอะมีความสุขจริงไหม แต่ว่าคุณดูเป็น The Sun อะ ดูสดใส ดูร่าเริง ดูแบบทำไม happy จังวะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็เหมือนแบบ เหมือนชีวิตคุณอาจจะอัปเดตอยู่บ่อยๆ โซเชียล อะไรเงี้ย เป็นคนแบบ socialize เป็นคนที่ชอบโพสต์ ชอบอัพ status อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนแบบ เขาก็ชอบมอง เขาก็ชอบดู เขาก็ชอบส่อง แบบ มันเหมือนมันมีอะไรให้ เรื่อยๆอ่ะ มีอะไรให้ ให้อัปเดต มีอะไรให้ตามติดตามตลอดอ่ะ อืม นะคะ การงานก็ดี ให้ เอ่อ High Priest เขารู้สึก อ่า ใช่ เขาน่าจะไม่ได้เลือกคุณน่ะ อย่างที่บอกอะ เพราะว่าคุณอาจจะ หนึ่ง คือคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเขา หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ มีสถานะความสัมพันธ์กัน เขาน่าจะไม่ได้เลือกคุณนั่นแหละ ยิ่ง ยิ่งส่องพอคุณแบบ แฮปปี้ เหมือน เหมือนเขาเสียดายอะ แค่นั้นแหละนะ ตามเนี้ย พูดไปก็วนไป เขาเสียดายที่เขาไม่ได้เลือกคุณอะ เออ พอเขาส่องอะนะ แต่ถามว่าเขาส่องไหม ส่องจ้า ส่องบ่อยมาก เพราะว่าชีวิตของคุณมีอะไรอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แต่เขาอาจจะแบบไม่กล้าที่จะทัก หรืออาจจะไม่แสดงตัว อาจจะส่องแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ส่องแบบเอา เอา ไอ จี ไก่ เอาเฟซไก่ เอา account อื่นมาส่องโดยที่ไม่ให้คุณรู้ก็ได้นะคะ บางคนบางเคสนะ เอามาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ของชาวกองนี้บ้าง อาจารย์สอนไพ่ยิปซีนะ ถ้าใครอยากมีรายได้หลายพันนะคะ อาจารย์มีรายได้หลายพันต่อชั่วโมงนะคะ อยู่บ้านสวยๆรวยๆเก๋ๆ แอดไลน์มารับรองคืนทุนแน่นอนนะคะ อาจารย์สอนแบบอ่านไพ่ยังไงให้ ได้ราคาสูง เออ นะ มีมีนกันนะคะ สิงห์แล้วก็กุมจ้า ไปกันต่อกองที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ ลิปสีผึ้งสีใจของเรานะ ไปกันดู ไปดูกัน ไปกันดู ไปดูนะคะ ว่าเขาส่องเราไหม แล้วเขาส่องแล้วคิดยังไง กองที่สองนะคะ ใครได้กองนี้ก็อย่าลืมทำสแตมป์ให้อาจารย์หรือว่า เอ่อ แอด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รีวิวให้อาจารย์ด้วยนะ Queen of Pentacles โอ้ย ส่องแล้วเจ็บค่ะ อุ๊ย เจ็บอ่ะ ตายไปเลยไหมเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้เคยนอกใจคุณ เคย แบบทำไม่ถูกต้องกับคุณนะ เขาเจ็บ เจ็บ คือมันมีสองอย่าง คือคุณอาจจะเคยไปทำให้เขาแบบ คุณอาจจะเคย นอกใจเขา หรือคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดก็ได้ แต่ส่วนมากนะ บี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนทำ เขาส่องคุณแล้วเขาเจ็บอะ เออ เขาเจ็บนะคะ เขาเจ็บทำไมก่อน ส่องแล้วเจ็บทำไมคะ เจ็บไหมอะ เจ็บที่เขาอะไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้เป็นอะไรกับคุณน่ะ ไม่ได้มีสถานะความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขาเจ็บที่เขา เจ็บที่แบบว่าเขาปล่อยให้คุณเป็นอิสระ เขา เขาต้องปล่อยให้คุณแบบไปเป็นของคนอื่นหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วเขา เขาก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มี่ว่าเขาน่าจะเคย เขาอาจจะเป็นแฟนที่ไม่ดีอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบเคยทำไม่ดีกับคุณน่ะ อืม แล้วเขาก็เลยเจ็บปวดที่วันเนี้ยเขาต้องปล่อยนะคะ ให้คุณน่ะเป็นอิสระ แล้วก็ เขาเจ็บอะ เออ พี่รู้สึกว่าการส่องคุณมันทำให้เขาทุกข์ใจนะคะ มาดูแล้วเขาส่องปะ เขาส่องบ่อยไหม ไอ้ส่องอะเขาส่องอยู่แล้วนะที่พี่เห็นน่ะ ส่องบ่อยปะ ถ้าเจ็บแล้วส่องบ่อยไหมอะ ไม่รู้อะ ทำไมต้องเจ็บอะ คุณไม่สนใจเขาหรอหรือยังไง ไอ้ส่องบ่อยไหมคะ ส่องบ่อยไหม เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกส่องเขาแล้วค่ะ อ๋อ ยังหรอกค่ะ สร้างเฟซไก่เซตไอจีไปค่ะ เขาส่องบ่อยไหม ไม่ค่อยได้ส่องบ่อยนะคะ คนเนี้ย เขาไม่ได้ส่องบ่อย แต่ แต่เขาก็คือส่องอะ นานๆทีเข้ามาส่องแบบ ถ้าเขา เอ่อ ในกรณีกองนี้นะ ถ้าเขาทนไม่ไหวอะ เขาจะมาส่องคุณ เขาแบบ โอ้โห คิดถึงว่ะ อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ไหวแหละ อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดถึงคุณนะ แล้วเขาก็ เขามาส่องบ้าง เออ มาส่องบ้าง ถ้าไม่ไหวจริงๆ แต่ แต่จริงๆเขาไม่ชอบส่องหรอก เพราะว่าคือบี้ว่าเขาไม่อยากเห็นนะคะ ไม่อยากเห็นว่ามีคนมาจีบคุณน่ะ ไม่อยากเห็นว่าแบบคุณฮอตขึ้น หรือแบบ คือมันเจ็บปวดที่เขาจะต้องปล่อยให้คุณน่ะ ไปเป็นของคนอื่น ไปเป็นสถานะโสดอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบนะคะ แต่ก็นานๆทีนะ อืม ไพ่ห้า ไพ่สิบ ไม้เท้า อืม เขาน่าจะแต่งงานมีครอบครัวมีแฟนแล้วมั้ง หรือคุณอาจจะแต่งงานมีแฟนแล้วอ่ะ เขาเลยเฮิร์ตอ่ะ พอแบบ หรือคุณอาจจะมีแฟนแล้วอย่างเงี้ย แบบเห็นว่าคุณอยู่กับใครอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบอ่ะ หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอย่างเงี้ย เขาก็เฮิร์ตที่แบบ คือเขาเฮิร์ตที่เราสองคนเป็นอะไรกันไม่ได้อ่ะ The Devil เขาทำคุณเจ็บเนี่ย ดูดิ เขานอกใจคุณเนี่ย อืม หรือว่าอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ไปยุ่งกับคุณนะ อ่ะสรุปนะ ส่องบ้างไม่ส่องบ้าง นานๆที ถ้า ถ้าคิดถึงแล้วห้ามใจไม่ได้ก็ ก็คือมาส่อง แล้วก็ส่องแล้วรู้สึกไงหรอ รู้สึกเจ็บ เจ็บปวดใจจะขาด อ่ะมาดู เอ่อ ราศีจ้า ราศีอะไร มีเกณฑ์ที่เก้ากองนี้ กุม เมษ สิงห์ มีนกัน กุมเมษสิงห์มีนกันจ้า ไปกันต่อนะคะ กองต่อมาจ้ะ กองต่อมาคือกองที่ กองต่อมาคือกองที่สามค่ะ กองที่สามจะเป็นแป้งนะนะจ๊ะ แป้งนะนะจ๊ะ มาดูกันว่าคำใบ้นะคะ เขามาส่องไหม เขามาส่องบอ คำใบ้เหรอ คุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่แฟนนั่นนะนะ เวรกรรมขึ้นด้วย โอ้ my god เจ็ดดาบ เขา เขาน่าจะเคยทำไม่ดีกับคุณด้วยคนนี้น่ะ เป็นคนเก่าอีกแล้วเหรอ ทำไมพลังงานมันตรงกันทุกกองเลยอะ งง ไพ่ The Sun The Star แปดดาบ เขาส่องไหมหรอ เขา เขาไม่ค่อยส่องนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อาจจะมีการบล็อกกันไปแล้ว คือมันจบกันไปแล้ว คุยกับเขาไม่ได้มีสถานะต่อกันแน่ๆ เหมือนแบบมันจบกันไม่สวยด้วยอะ เขาไม่ค่อยส่องเท่าไหร่กองนี้ เพราะว่า คือบางครั้งอะ ถ้าเขาไปมีเมีย หรือเขาไปมีแฟนใหม่แล้วอย่างเงี้ย แฟนใหม่เมียเขาหรืออะไรก็ตามแต่ คือ บังคับ ขู่เข็นให้เขานั้น บล็อกคุณ หรือว่าขาดการติดต่อจากคุณ เขาค่อนข้างที่จะส่องคุณยาก แล้วก็เขาคิดว่าเขาไม่ ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องส่องคุณมาก เพราะว่าส่องไปมันก็เจ็บปวดเปล่าๆ เหมือนเขาก็ไม่ค่อยอยากรับรู้เรื่องราวของคุณมากเท่าไหร่ มันอาจจะเฮิร์ตใจเขาแบบว่า อะไรแบบเนี้ย แบบไม่ว่ามันเหมือนมันแบบเราเลิกกันไปแล้วอะ เออ มัน มัน มันไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่องราวของคุณนะนะ แล้วก็ เขาอาจจะโดนฝั่งคนู้นอะ ฝั่งที่เขากำลังคบกันหรือว่าคุยกันอะ ควบคุมนะคะ ในอาจจะมีการมีบางคนอะแลกรหัส Facebook ไอ จี กันอะไรอย่างเงี้ย ก็ อาจจะแบบใช้คำว่าอะไรอะ ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ อืม บางครั้ง ถ้าเราแลก แลกรหัส ไอ จี รหัสเฟซอย่างเงี้ย เวลาเข้าไปส่อง เขาก็จะเห็นน่ะ อืม หรืออาจจะอยู่บ้านเดียวกันกับ กับคนที่เขาคบอยู่อย่างเงี้ย มันก็ จะเอาเวลาไหนไปส่องอะ อยู่ด้วยกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เก็ตใช่ปะ อ่ะ มา มาย้ำเตือนอีกทีนึงนะว่าเขาส่องไหมกองนี้ เขาส่องไหม ย้ำอีกทีหนึ่ง มีบ้างค่ะ แต่ไม่ ไม่ ไม่แทบจะไม่ส่องเลยอะ อืม เพราะว่ามัน มันเหมือนแบบ คือเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ มี่ว่าเขาก็ยังเหมือนแบบ ยัง ยังรู้สึกรักอะ แต่ว่าความสัมพันธ์คุณอาจจะจบกะทันหันจบไม่ดีเลยอะ แล้วแบบ มันส่องไปมันก็ไม่ได้อะไรอะ ในความคิดบี้ว่าเขา เขาคงไม่ส่องอะ เขาแทบจะไม่ค่อยส่องนะคะ ส่องไปก็ไม่ได้อะไรเปล่าๆอย่างเงี้ย พยายามจะแบบ ไม่รับรู้เรื่องของคุณน่ะ พยายามจะหนี เพราะว่าเขาก็รู้นะว่าเขาทำอะไรไว้อะ อืม ตามนั้นอะที่พี่บอกอะ เขาเลยไม่ส่องเลย ส่องไปก็ไม่สบายใจ เดี๋ยวก็ไปเห็นภาพบาดตา เดี๋ยวก็ไปเห็นว่าคุณคบกับคนอื่น คือมันเป็น มันมี มันมีคนประเภทนี้จริงๆนะ คือแบบไม่อยากส่อง ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากแบบ ไม่อยากเห็นว่าแบบ เออ เดี๋ยวไปคบคนอื่นไหม อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ ไม่อยากรู้เรื่องราวนั้น อะไรอย่างเงี้ย อืม เขา เขาไม่ค่อยส่องอะ อืม นานๆทีนะคะ ก็สรุปกองนี้นะ เขาแทบไม่ค่อยส่องนะคะ ส่องน้อยมาก เพราะว่าเขาคิดว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาคง คงไปต่อไม่ได้ คงจบกันแล้ว อะดู อะดู ดู ดูแบบ อีกรอบนึงสรุปเลย ทำไมเขาถึงไม่ค่อยส่อง Hangman The Moon ส่องแล้วเครียดอะค่ะ ส่องแล้วมันก็ไม่ได้อะไร อย่างที่พี่บอกส่องไปเดี๋ยว เดี๋ยวยิ่งส่องก็ยิ่งลืมไม่ได้อย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้นะคะ คือเขาก็เลยไม่ส่องเลย เขาก็เลยไม่ส่องเลย ส่องไปก็ทำใจไม่ได้ แบบมันไม่มีประโยชน์อะไรอะ เราก็จบกันไปแล้วอย่างเงี้ย ควรไม่รับรู้เรื่องกันและกันดีกว่า ส่องไปก็ไม่สบายใจ เพราะว่าเขาทำมาผิดเอาไว้ ส่องก็ละอายแก่ใจ ส่องแล้วก็เครียดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะส่องนะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์เอาชาวกองนี้บ้าง ราศีมีน สิงห์ กุม แล้วก็เมษ ดินสิงห์ กุมเมษนะคะ โอเค ใครที่อยากได้กองนี้ ใครที่ได้กองนี้รีวิวให้พี่ด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ใครสนใจบริการไหนก็แอดไลน์มานะ